สวัสดีครับทุกคนอยู่กับสาวเปอนะครับวันนี้จะมาวาดอมองอัดแบบใจเกเร ร่างสายซาตี โอ้โห กระเป๋าไม่รู้ว่าอยู่ไหน เดสมอลเลยไปแล้วมั้ง กระเป๋าอะ อ๋อกระเป๋าอยู่ข้างหลัง วาดไทยปลาร้า แล้วก็วาดอย่างงี้ เพราะออกกำลังกายเยอะ ขาลงเล็กนะ ไม่เล็กเลยแต่ไม่มีใจ พูดอะไรก็โอ้ ประมาทมากเลยโอ้โห กล้าเป็นมัดๆเลย โอ้ แต่ อ่ะ ไม่ดูแป๊บนึง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวาดกันนะอย่าเพิ่งวาดกันนะ อ่า ความอันตรายได้เกิดขึ้นฝนตก เฮ้ยไม่นะฝนตกแล้ว ฮะ ให้มือ อายุ ว่าแต่แบบมือสิงหายงูไอ้มือสิง ตกตลอดเวลาไม่รู้จะตกทำไม ตกตก ตกเยอะมากตกเยอะมากตกเยอะมากตก เยอะมาก ตกเยอะมากตกเยอะมาก แขน แขนโคตรเล็กมือด้วยอ่ะ ตอนนี้จะว่าอะไรอยู่ อ่ะให้ดูมา เดี๋ยวรีบวาดซะ อืมเราก็วาด เอ๊ะนะ มันเอียงตลอดเลยมือไม่ดีเลย วันนี้ถ่ายคนเดียวผมเป็นคนจับ ผมเป็นคนจับไม่มีพี่พี่ไปทำงาน วาดกล้ามหน้าท้องด้วย โอ้โห ไม่ไหว ในกระเป๋าเนี่ยดูเอียงเอียง อ่าเนี่ยเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว แล้วเราก็ ที่สิบสามที่สองสกุล อ๋อ
เนาะ ถ้าเรามีบ้านเรามีฝรั่งน่ารักนะ
อ่ะมานี่เนี่ยแหละแล้วแล้วสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จะเอา
subscribe ด้วยนะ
เรื่องว่า
บุยเย่